สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสวนมะเดื่อฝรั่ง Villafigs กันอีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะเมย์จะมาแนะนำ แล้วก็มาบอกถึงเรื่องใบที่เป็นราสนิมนะคะ มะเดื่อฝรั่งเนี่ยจะมีใบที่มีลักษณะเป็นขน เวลาที่โดนความชื้น โดนละอองน้ำ โดนละอองฝน ก็จะ กักเก็บนะคะ มีความชื้น มีหยดน้ำนะคะ มีละอองน้ำมาเกาะที่ใบได้ เลยทำให้ใบมะเดื่อฝรั่งเนี่ยเกิดอาการเป็นโรคราสนิมค่ะ ต้นมะเดื่อฝรั่งในประเทศไทยนะคะ จะ ถือโอกาส ทิ้งใบ พักตัวพักต้นในช่วงฤดูฝน เนื่องจากใบเป็นราสนิม ใบก็จะร่วงหมดจากต้นนะคะ ถ้าต้น มีอายุเยอะๆ ก็สามารถทิ้งผลปล่อยลูกทิ้งไว้ได้ แต่ถ้าต้นที่มีอายุไม่ถึงหนึ่งปีนะคะ ถ้าใบร่วงหมดแบบนี้ ผลนะคะก็จะมีรสชาติที่ไม่สมบูรณ์ ผลฝ่อนะคะ เราสามารถเด็ดผลทิ้ง หรือเอาผลดิบไปทำอาหาร เช่น ทำแกงเขียวหวาน หรือเอาไปทำเชื่อมเป็นมะเดื่อเชื่อมก็ได้นะคะ เพราะถ้ามะเดื่อฝรั่งไม่มีใบในการสร้างอาหารสังเคราะห์แสง ผลผลิตออกมาสุกได้ก็ไม่อร่อยค่ะ เหมือนที่ต่างประเทศในเขตที่มีอากาศหนาวจัด ต้นมะเดื่อฝรั่งจะทิ้งใบทิ้งผลในช่วงที่เข้าฤดูหนาว เพื่อคงสภาพต้นเพื่อรักษาต้นไว้ ไม่ให้ตายค่ะ วิธีการดูแลรักษาต้นมะเดื่อของเราก็คือ เก็บใบร่วงนะคะที่เป็นราสนิมออกไปทิ้งให้ห่างจากต้นหรือในโรงเรือนนะคะ เพื่อไม่ให้แพร่กระจายไปยังต้นอื่นๆ เด็ดลูกที่ยังอยู่คาต้นที่ยังเป็นผลดิบอยู่เด็ดหรือตัดทิ้งได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้ดึงสารอาหารในลำต้น มาใช้ เพราะในฤดูฝนเราจะถือโอกาสพักต้นไปในตัว เพราะต่อให้ผลสุกมาได้รสชาติก็ไม่สมบูรณ์ และถ้าสุกก็จะฉ่ำน้ำไม่ได้ทาน มะเดื่อที่อร่อยรสชาติสมบูรณ์สุดค่ะ ราสนิมกับมะเดื่อฝรั่งเป็นของคู่กันนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดา เป็นเรื่องธรรมชาติ เพื่อนๆพี่ๆไม่ต้องตกใจนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น โดนเชื้อโรคชนิดไหนมา มาเล่นงานนะคะ เพราะถือว่าเป็นเรื่องที่ปกติมาก กับการปลูกมะเดื่อฝรั่งในประเทศไทยค่ะ ไม่ว่าจะปลูกต้นมะเดื่อในโรงเรือนกรีนเฮาส์หรือกลางแจ้งนะคะ ก็เป็นราสนิมได้เหมือนกัน เพราะด้วยอากาศ ความชื้นที่ลอยอยู่ในอากาศ ละอองน้ำ คืออยู่ทุกที่ไม่ว่าจะข้างนอกโรงเรือนหรือข้างในโรงเรือนนะคะ การที่ปลูกมะเดื่อฝรั่งในโรงเรือนเพื่อควบคุมภาพของผลนะคะ เพื่อกันนกกันแมลง เพื่อเวลาที่เราตอนกิ่ง น้ำฝนจะไม่เข้าตุ้มตอนในระหว่างนี้เราก็ใส่ปุ๋ยบำรุงได้ตามปกตินะคะ อย่างที่สวนเม เมใช้ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอ สิบหก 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 ใส่สลับกันกับปุ๋ยน้ำหมักนะคะ ทุกๆ สิบถึงสิบห้า วัน ใส่ปริมาณก็คือคำนวณจากขนาดของต้น เช่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะนะคะ ถึง หนึ่ง กำมือ ขึ้นอยู่กับว่าต้นที่เราใส่มีต้นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ค่ะเมย์เลือกที่จะใส่ครั้งละน้อยๆ แต่อาศัยใส่บ่อยๆ เอาทุกๆ สิบถึงสิบห้า วันนะคะ เนื่องจากใส่เยอะไปอาจจะมีผลทำให้ต้นมะเดื่อรากมะเดื่อร้อน เมื่อรากร้อนก็จะโดนลวก ลวกแล้วก็จะเกิดอาการเน่าเฉาแล้วก็ตายค่ะ ผลผลิตนะคะที่สุกในช่วงนี้จะมีรสชาติที่จืดเนื่องจากโดนฝน โดนน้ำเป็นจำนวนมากผลมะเดื่อฝรั่งจะอร่อยที่สุดในช่วงฤดูร้อนและฤดูหนาวนะคะ นี้ระหว่างนี้ให้เราบำรุงต้นรอไปก่อนเลยค่ะ อี พี นี้นะคะ เมย์ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ